ข่าวด่วนครับทุกคน พระเอกคนนี้ไม่เคยลืมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดโพสต์รูปอุ๋งอิ๋งและแท็กน้อง พร้อมเขียนแคปชั่นแบบนี้นะครับ พระเอกคนนั้นครับทุกคนนั่นก็คือน้องกรดรังสิมันต์บุรพาเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ ได้เขียนแสดงความรู้สึกนะครับ บอกว่าฝากเนื้อฝากตัวกฎคนยโสธรบ้านเกิดนะครับ อยู่บ้านหนองเป็ด มีชื่อเสียงได้เพราะพ่อครูโลม และมีชื่อเสียงได้ตอนนั้นคือทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และมีความฝันอยากเป็นหมอลำ เดินทางมาหาพ่อโจแม่นุชนะครับ แล้วพ่อก็ให้โอกาสได้เดินทางสายหมอลำ จนได้นามนะครับ คนรู้จักคือหมอลำกดบ่าวคำล่วงนะครับ และยังยืนยันว่าผมรักองค์กรที่ทำให้ผมมีชื่อเสียง ฉะนั้นใครจะพูดยังไงผมไม่สนเดินหน้าต่อ หัวใจเพชรที่เข้มแข็งคายอ้อ อยู่นี่แรงคิดดีทำดี สิ่งดีๆนั้นจะตามมานะครับ นี่คือน้องกรดรังสิมันต์เพชรบ้านแพงครับ ที่ได้มีการโพสต์นะครับทุกคนอ่ะใครรู้จักน้องจากการอ่านข่าว น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ้าง ยกมือหน่อย คอมเมนต์มาหน่อยครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสต้องบอกว่าติดตามน้องเนี่ย รู้จักน้องเนาะมาจากข่าวน้องอุ๋งอิ๋งจริง ๆ ตอนนั้นคือน้องเนี่ยพูด ข่าวแบบอุ้มอิ่มเลย แล้วก็มีช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมตอนนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ทุกคนน้องเนี่ยก็ได้เดินตามความฝันตัวเองนะ แล้วก็มาสมัครเนาะมาออดิชั่น จนทำให้นะครับเข้าตาพ่อโจครับทุกคนแล้วก็ได้มาเป็นพระเอกนะครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แต่น้องไม่เคยลืมนะครับว่าน้องเกิดมาจากที่ไหน น้องก็บอกนะครับว่าน้องเนี่ยเกิดมาจากการทำ YouTube ทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็เลยทำให้แบบว่าแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตานะครับแล้วก็ไปได้เร็วกว่าคนอื่นนะ ต้องบอกแบบนี้อุ้มมองว่าน้องเนี่ยไปได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับและน้องก็ได้แสดง MV ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยหลายเพลงแล้วนะ อย่างเพลงผู้บ่าวคนแรกใช่ไหมครับ น้องกรดก็ได้เป็นพระเอก MV ด้วย นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับทุกคนเนาะก็ถือว่าฝีไม้ลายมือนะครับในการพูดของน้อง แล้วก็ ในการแสดงของน้องเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆเลย แล้วก็เสียงร้องของน้องคือดีอีกด้วยนะ ซึ่งอุ้มอิมเนี่ยเอาจริงๆนะตอนแรกๆคือเซอร์ไพรส์มาก ตอนที่น้องมาออดิชั่น อยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะตอนนั้นมา แล้วน้องร้องสดๆเราแบบเราอึ้งเลยเราแบบว่าโอ้โห น้องคนนี้ร้องเพลงเพราะจังเลยอะทำไมไม่เป็นนักร้องแล้วก็มาอ่านข่าวทำไม ตอนนั้นเราคิดแบบนี้นะครับ แล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่าน้องก็มีความสามารถหลายด้านนะไม่ว่าจะเป็นการพูดข่าวนะครับ หรือแม้กระทั่งการร้องเพลงคือครบ คือถ้าเป็น นางงามอ่ะก็เป็นนางงามพร้อมใช้นะครับทุกคนพร้อมส่งประกวดออกต่างประเทศเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้เลยเพราะว่าน้องก็มีความสามารถหลายด้านเนาะในการทำกราฟิกเนี่ยเขาก็ได้นะทำหน้าปกนะครับทำอะไรต่างๆคือเขาเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับน้องเนี่ยได้ไปต่อถูกไหมครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มมองว่านะครับคณะทีมงานผู้บริหารเนี่ยก็คงจะเล็งเห็นศักยภาพของน้องกรดแล้วนะครับเนาะเขาถึงแบบว่าให้น้องได้ไปต่อนะครับเนาะกรดรังสิมันนะครับบอกว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยน้องเป็นคนยโสธรนะครับทุกคนเคยเจอน้องแล้วหลายครั้งแล้วด้วยน้องน่ารักนะครับเนาะเป็นคนที่แบบ energy สูงผู้ชายคนนี้เป็นคนที่แบบ energy สูงเป็นคนที่แบบว่า alert ตลอดเวลาเป็นคนที่แบบว่าพูดเก่งคุยเก่งแล้วก็มีแต่พลังบวกนะเท่าที่อิมได้สัมผัสมาคือเจอน้องตัวจริงอยู่น่าจะเป็นในช่วงวัน เปิดปิดฤดูกาลน่าจะเป็นปิดฤดูกาลตั้งปีนู้นปีก่อนๆแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าปีนี้ไม่เจอน้องนะครับไม่เจอน้องแต่ว่าเห็นเหมือนอยู่บนเวทีอยู่นะครับทุกคน น้องก็ไม่ลืมเนาะว่ามีความฝันแล้วก็อยากจะเป็นพระเอกหมอลำนั่นแหละครับทุกคนแล้วก็เดินทางมาหาพ่อโจแม่นุชนะครับแล้วพ่อก็ให้โอกาสน้องก็คือแบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับน้องก็ ปังมากๆนะฝากเนื้อฝากตัวน้องกดและเชื่อว่าน้องก็ ไม่แน่ใจว่าน้องจะได้อยู่วง1หรือวง2ทุกคนใครทราบบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับคอมเมนต์มาหน่อยว่าน้องจะได้อยู่วง1หรือวง2นะครับทุกคน นะแล้วก็วันนี้อุ้มอิมก็โอ้โหมาทำงานตอนเช้าแล้วก็วันนี้อาจจะได้อ่านข่าวนอกสถานที่นะครับก็ฝากทุกคนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นกำลังใจให้กับอุ้มด้วยคือวันนี้ทำงานรีวิวไปด้วยนะครับคือรับงานไว้ตั้งแต่โอ้โหเนิ่นนานมาแล้วแล้วก็วันนี้ก็ได้ทำงานนะครับนะ <laughs> ได้ทำงานนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับน้องโกรธนะครับก็มีแฟนคลับมีฐาน FC เพิ่มมากขึ้นเนาะน้องเนี่ยเวลาที่น้อง มาเล่าข่าวหรือว่ามาอ่านข่าวอยู่ในช่องหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยวิวพุ่งนะ แล้วทุกคนวิวแบบคนดูเยอะมากเลยนะเพราะว่าน้องเคยแบบเคยอยู่ในสายข่าวมาก่อนเนาะเราก็นะครับรู้จักน้องจากสายข่าวนี่แหละนะครับทุกคน นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับน้องก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะครับในทุกสายงานของน้องในสายงานของพระเอกหมอลำนะครับเชื่อว่าน้องไปได้ไกลมากๆแล้วมีพรสวรรค์หลายๆด้านมากๆคนแบบนี้หายากพูดเก่งคือพูดแล้วรู้สึกว่าทำให้เราเคลิ้มคล้อยตามไปด้วยกับการอ่านข่าวของน้องนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าน้องคนนี้เป็นได้หลายอย่างนะครับพระเอกก็ได้นะครับ เป็นคนอ่านข่าวก็ได้แล้วน้องก็ยังบอกว่าน้องเนี่ยรักองค์กรด้วยนะแล้วก็ไม่ลืมว่าองค์กรเนี่ยทำให้น้องมีชื่อเสียงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครพูดยังไงผมไม่สนเดินหน้าต่อเพราะผมหัวใจเพชรนะครับแล้วก็อยู่นี่คายอ้อแรงนะครับคิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับอันนี้ก็เห็นด้วยกับน้องนะที่น้องโพสต์แบบนี้ก็ในเรื่องของคายอ้อโปรโมทหนังให้พ่อโจอีกนะครับ <laughs> นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้กับน้องกรดครับเพราะว่าน้องกรดเนี่ยแท็กมายังน้องอุ๋งอิ๋งเนาะเราก็เลยเห็นโพสต์นี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องขอให้ ปังๆดังๆนะครับตอนนี้ก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วแหละนะครับเนาะหลายคนก็จับตามองว่าน้องเนี่ยจะ ไปต่อไหมเนี่ยไปต่อแน่นอน คือถ้าโพสต์แบบนี้คือไปต่อแน่นอนนะสำหรับน้องกรด นะครับน้องก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับ ขอให้ปังๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุ๋งอิ๋งนะทุกคนในตอนนี้น้องก็ อยู่ที่บ้านเนาะทุกคนแล้วก็ใกล้จะถึงวันเกิดอีหลาน้อยแล้วคิดว่าพ่อโจพ่อนนท์เนี่ยมีอะไรแบบว่าโอ้โห มาเซอร์ไพรส์น้องแน่นอนแหละน่าจะมีของฝากมาจากฮ่องกงนะครับมาฝากอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วแหละนะครับทุกคน นะก็รอติดตามนะครับอุ้มอิ้มก็รอติดตามเหมือนกัน ว่าพ่อโจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ลูกสาวในวัน birthday นะครับในวัน birthday ของอุ๋งอิ๋ง อ่ะนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ครบ8นาทีแล้ว <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มนะครับโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับสิ่งหนึ่งเลยที่สนับสนุนอุ้มอิ้มก็คือการไม่ข้ามโฆษณานี่แหละครับพ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะ เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งเลยให้กับอุ้มอิ้มนะครับแล้วก็วันนี้อ่านข่าวบนรถทั้งวันแน่นอนเพราะว่าวันนี้เรามีงานนะครับก็ฝากทุกคนนะครับติดตามนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ